สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Card Game Center นะครับ มาต่อกันที่นะ รีวิวของ S U B ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ขีดสามเนาะเราได้บอกในคลิปที่แล้วไปแล้วว่า เราจะไม่รีวิวขีดสองนะเพราะเราไม่ได้ซื้อมาเนาะช่วงนี้ก็งบประมาณจำกัดเนาะ เออมาเริ่มกันที่มาเลย เดี๋ยวเพิ่งแกะแป๊บนึง ลืมลืมที่จริงเราแกะเอาหลังกล้องมาแล้วนะ เราเอาออกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รีวิวแค่ตัวที่เขาให้มาเนาะ มาตัวแรกที่อยู่หน้ากล่องเลยเนาะเทพไฟฟ้าแห่งแสงอามาเทระสึเนาะ call cost จ่ายสอง gauge เนาะ call ของมันเนาะค่า call แล้วก็มี skill Counter Act เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากสองอย่างด้านล่างต่อไปนี้เนาะ แล้วก็ใช้ความสามารถนี้นี้ได้แค่หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ด้วย ก็คือ นำใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge เนาะแล้วการ์ด แล้วก็จนจบ turn นี้การ์ดนี้ได้รับ power บวก แปดพัน และ double attack อ่า และอีก skill ก็คือ เราได้รับพลังชีวิตสองหน่วยเนาะจั่วการ์ดหนึ่งใบ และการ์ดนี้ได้ defense บวกอีก สี่พัน เนาะก็จะเพิ่มเป็น หมื่นสองพัน เนาะเพราะว่าตัวมันมี power ศูนย์ defense แปดพัน เนาะก็ ถือว่าใช้ได้ฟื้นเลือดทั้งสองหน่วยเนี่ยอ่ะสำหรับอามาเทระสึเนาะ ต่อไป การรวมร่างแห่งมิตรภาพเนาะไฮบอก เป็นของสาย Battle Building เนาะสายสุดโหดสำหรับตอนนี้เนาะไม่รู้โหดหรือเปล่า แต่น่าเก่งอยู่นะ ดูท่าแล้ว ต่อไปเปลี่ยนร่างสุดยอด ยู เอฟ โอ ดาวอังคารทาโกคิจิอืม มนุษย์เหล็กโจโตเกียวสกายสามสกายทีปะเออสกายทีเนาะ ออกตัวแล้ว Battle Building อ่า Cast Cost ก็คือจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย นำ Monster Battle Building มากสุดหนึ่งใบจากกองเราลงช่อง drop นำเวทมนต์ Battle Building ที่มีเซตมากสุดหนึ่งใบขึ้นมือเนาะแล้วก็ไล่ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะสำหรับการ์ดใบนี้ Build Combination เนี่ย อาคารเรียนโรงเรียนไอโบกาคุเอ็นโอ้สุดยอด บันทึกสงครามแห่งแดน สวง Big Size Bird ล็อกเป้าต่อเนื่องโกคินกาคุโกคินกาคุซิเวอร์กินกาคุ โอ้ทั้งโกทั้งทั้งซิเวอร์เลย โจโตเกียวสกายทาวเวอร์ เซตเนาะ มีความสามารถเซตแล้วก็ skill ของมันก็คือเมื่อเริ่ม turn ของเราเราสามารถ ทิ้งการ์ดสามใบบนสุดจากกองเนาะลงลงช่อง drop หากทิ้งนำเวทมนต์ Battle Building มากสุดหนึ่งใบขึ้นมือ Counter Act สามารถไม่ใช่สามารถดิ Counter Act จ่ายหนึ่ง gauge หากเราจ่าย call มนุษย์เหล็กโจโตเกียวสกายทีเนาะก็คือตัวที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะ หนึ่งใบ จากมือหรือ drop โดยไม่ต้องจ่าย call cost เนาะหลังจากนั้นนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul การ์ดใบนั้นเนาะ โจโตเกียวไดนามิกไซส์เป็นการ์ดเซตอีกใบหนึ่งโคตรเยอะ deck นี้เซตอย่างเยอะเลยเนาะ เอ็ม เอส ที Mark Harry Remaster Monster ไซส์สาม deck นี้เยอะมากเลยเนาะ เทพยุทธภพ บูโดแคนเดอร์ ใช่ปะเออบูโดแคนเดอร์ วัดโกลเด้น วัดซิลเวอร์ น่าจะเป็นโกโกกินกาคุปะอย่างที่ว่าเนาะ ดูท่าน่าจะใช่ โจเทนกาบูโด กาบูโดคัง โอ้เซ็ตโคตรเยอะเลย มัก โอเชียนเมลเซ่ โอ้เซตอย่างเยอะเลยเนาะ เราอ่านไม่ครบทุกใบอยู่แล้วนะ คอย pause เอาแล้วกัน ไม่ตายก็คือพลังแห่งความเที่ยงธรรม Build Power Extension สามารถไล่การนี้ได้สาสามารถใช้การนี้ได้เนาะ ถ้าถ้าเกิดพลังชีวิตคู่แข่งเหลือ หก หน่วยหรือต่ำกว่า และเรา ride เป็น Battle Building อยู่ Cast Cost จ่าย สาม gauge สร้างความเสียหาย ใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามจำนวน Battle Building ที่ไม่ซ้ำกันในช่องที่ชื่อไม่ซ้ำกันในช่อง drop เนาะ ก็ถือว่ารุนแรงเนาะ แต่ไล่ได้เมื่อคู่แข่งเหลือ หก หน่วยเนาะ อ่า เทพไฟฟ้าจอมอาละวาดซูซาโนโอะ เออตัวนี้เป็นตัวบุกเนาะ อ่า call cost จ่ายสอง gauge act เป็นแค่ act เนาะไม่มี counter act จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย หากจ่ายเลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้เนาะ ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ก็คือ skill แรกจนจบ turn การนี้ได้รับ Triple Attack และ Penetrate หรืออีก skill ก็คือทำลายเวทมนต์และ item ทุกใบบนสนามของคู่แข่งเนาะ เหมือนมาแก้ๆมันยังไงก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็เซตจะเยอะเลยเนาะ อ่ะ Miracle Fighter ก็เคยบอกไปในคลิปของหนูน้อยหมวกแดงไปแล้วว่าการ์ดใบนี้เนาะเรารีวิวไปแล้วนะ ถ้าเกิดอยากรู้ความสามารถ pause คลิป pause คลิปนี้หรือดูหนูน้อยหมวกแดงก็ได้นะ อ่ะ อาสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์ โกะเดียว นี่ความสามารถก็คือ call ตัวเนี้ยได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะ แล้วก็ความสามารถคือเข้าสนามเปิดดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองนำหนึ่งใบขึ้นมือและที่เหลือลง drop เนาะ เดเรนเบิร์กในคาตานะนะ เทพไฟฟ้าแห่งวารี มิซึฮาโนเมะ ทูตอสูรไฟฟ้าชูโตะ พิธีคำอธิษฐานพืชผล ไล่การนี้ได้และมีเทพไฟฟ้าบนสนามเนาะ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบ ถ้า item เทพไฟฟ้าบนสนามมี soul จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบเนาะไล่ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เทศกาลเทพไฟฟ้า ตัวนี้ตัว search item เนาะ อ่า บอกไว้ก่อน อ่ะ ไอไอนี่ก็คือตัวตัวที่มิโกะต้องมีเนาะ แล้วก็ใช้ยิงยาวจนจบภาคก็น่าจะใช่เนาะ กระดิ่งคังงูระแห่งการบูชา เขาสามารถอ่านหน่อยแล้วกันเนาะ เมื่อเริ่ม main phase ของแต่ละฝ่ายนำไอสามารถนำเทพไฟฟ้าไซส์สามจำนวนหนึ่งใบวางทับการนี้ ถือว่าเป็น item เนาะ แล้วก็ไม่ แล้วก็จะออก เออเป็น item จนกว่าจะออกจากสนาม อีก skill ก็คือเมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่ายเนาะ หากสวมใส่การ์ดใบนี้จาก soul และนำการ์ดที่สวมใส่นั้นกลับขึ้นมือเนาะไอซองของเราเนี่ยแหละ แล้วก็อีก skill ก็คือการ์ดใบนี้บนการ์ดใบนี้ บนสนามและ item ที่เป็น การ์ดใบนี้อยู่ไม่สามารถถูกทำลายได้ skill มันออกจะเยอะไปหน่อยเนาะแล้วก็ skill สุดท้ายเนาะ ใบนี้ที่อยู่เป็น soul ของ item หรือที่อยู่เป็น soul item แล้วไม่ถูกถอดแล้วก็ไม่ ไม่ถูกถอดด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งเนาะก็ติดขัดไงขออภัยด้วยนะมันยาวมาก เทพไฟฟ้าแห่งวายุอามัสึฮิโกเนะ ฮิโกเนะ อสูรเทพอสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์ มิซูจิ ทูตอสูรไฟฟ้าเนาะโอโทระ ทูตเอ้ยอสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โคมาจิ เทพไฟฟ้าคืนถิ่น cast cost จ่ายหนึ่ง gauge เนาะนำ monster หรือ item เทพไฟฟ้าที่ชื่อแตกต่างกันสองไม่เกินสองใบจาก drop ขึ้นมือเนาะใช้ไล่ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn คางูระต้อนรับเทพไฟฟ้า พิธีคำพิธีกรรมกระจกอัคคี ไม่ตาย เทพไฟฟ้าจุติโคเมียว อ่าอันนี้ไม่อ่านเนาะ <laughs> ยาว อสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์ อินามาโร อสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์คีอุน ความสามารถก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายเนาะหากสวมใส่ item เทพไฟฟ้าอยู่ทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งเนาะแล้วก็มีความสามารถ move ด้วย อสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โคมาอิจิ อสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์ฮาคุโระ เทพวายุอัศนีอูซุอิคาซึจิ อันนี้ใบเก่งนะใบเก่งมากเลยแล้วก็พิธีกรรมลมหายใจวัจนะ พิธีกรรมกระจกวารี พิธีกรรมสอนปีกสวรรค์เคาน์เตอร์ถอด soul จาก monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่งเนาะนอกจากนี้ถ้า item ใบเทพไฟฟ้าของเรามี soul ทำลายการ์ดใบนั้นเนาะถึงแม้ว่าจะถอดไม่ได้แต่ทำลายได้นะถ้าเกิดถอดไม่ได้ก็ทำลายได้เพราะมันมีสองเทคในตัวเดียว พิธีกรรม ทันเทวะโอ้ตัวนี้ก็อ่ะเก่งอยู่เป็นการ์ดกันที่เก่งมากเนี่ย เมืองหลวงเทพไฟฟ้า คาทามะงาฮาระโอ้โหสุดยอด อ่ะ อ่า flag ทั้งสี่ใบเนาะทุกกล่องทุกกล่องเขาก็จะให้ flag มันทั้งสี่ใบเลยเนาะสำหรับของสุ่มก็เราสุ่มไปแล้วเอาอะไรไปหมดแล้วเนาะก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Card Game Center ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงมานานเนาะมี ติดช่วงโควิดอะไรนิดหน่อยนะก็ พยายามจะลงคลิปนะพยายามจะลงคลิปให้ได้เนาะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again เจนครับ bye
燃えるバディファイ。